มาแล้วนะครับว่าที่นะครับมือหนึ่งของประเทศไทยในอนาคต เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันเลยดีกว่าครับนักเรียนใหม่ของครูเต่านะครับ คุณพ่อว่าจะส่งไปที่ นครชัยศรีเซอร์กิตนะครับแต่ว่าทางเจ้าที่ก็บอกอายุยังไม่ถึงก็เลยไม่รับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงหนุ่มหนุ่มน้อยหน้ารอหน้ามนคนรูปรอ
ผมยูฟ่าครับ ผมน้องยูฟ่าครับ
น้องยูฟ่าใช่ไหม
ครับอายุสิบเจ็ดครับ
อ้าวเชิญนะครับมาให้สัมภาษณ์นิดนึง
ได้ครับ
ดับเครื่องยนต์เลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาเรียนขับรถกับครูเต่าครับ ที่สนามพุทธมณฑลสายสองครับ
ทำไมถึงมาเรียนน่ะ
ดูจาก YouTube ครับ แล้วก็อยากเป็นนักแข่งรถครับ
อืม
ฝันครับ
ความใฝ่ฝันอยากเป็นนักแข่งรถ
ใช่ครับ
อ๋อนะครับเอาแล้วแล้วคุณบอยไม่อยากเป็นเหรอ
อยากเป็นครับ แต่มันไม่เร้าใจครับ มาแข่งรถเร้าใจกว่าครับ
มาแข่งรถเล้าใจกว่านะครับนะครับคุณพ่อพาไปคัดแปดสิบแปดคนติดกี่คนนะ
ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองระดับ
ระดับ อายุสิบเจ็ดฮะ
อายุสิบเจ็ดแต่ก็ไม่เอานะครับ
ไม่เอาครับ
เบนเข็มชีวิตนะครับมาลงแข่งรถดีกว่าถูกไหมฮะ
ครับ
นะก็นั่นก็เป็นเหตุผลส่วนตัวนะครับน้องยูฟ่านะครับแขก ก็ถือว่าเป็น เยาวชนนะครับที่มีความคิดที่ไม่ธรรมดานะครับ ไปตามเทคโนโลยีนะครับ วันนี้ก็มาเรียนพื้นฐานครูเต่าใช่ไหมครับเอาทำไมไม่ไปเรียนที่นครชัยศรี
ใช่ครับ โอ้เห็นที่นี่ใกล้บ้านด้วยครับ แล้วก็เห็นคนมา เห็นคนใน YouTube มา ขับเยอะครับ ก็เลยอยากมาลองขับกับครูเต่าครับ
อ่านะครับครูเต่าก็สอนแค่ค่าพื้นฐานนะครับอีกอย่างอายุยังไม่ถึงใช่ไหมครับ
ครับ
เจ้าที่เขาเลยไม่รับสอนนะครับที่นครชัยศรีเซอร์กิตนะครับ น้องยูฟ่าความใฝ่ฝันอยากจะเป็น
นักแข่งรถครับ
นักแข่งรถอ้าวบอกชื่อเสียงเรียงนามที่จริงให้หน่อยได้ไหม
ผมนิติพงษ์โตเจริญชัยครับ อีกไม่กี่ปีข้างหน้า เจอผมได้ที่พัทยาเซอร์กิต
นี่ นะครับโอ้นะครับ นะน้องนิติพงษ์โตเจริญชัยนะครับ หรือยูฟ่านะครับจำจำสีหน้าไว้นะครับเนี่ยไม่ธรรมดานะครับโอเคมีอะไรฝากบอกทางบ้านเปล่า
ก็ที่นี่เป็นสถานที่ขับรถที่ดี ที่ดีมากแห่งหนึ่งครับ ก็อยากให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มาขับรถที่นี่กันครับ แล้วมาเจอกันที่นี่ครับ
โอ้โหนะครับน้องยูฟ่านะครับ อนาคตว่าที่นะครับ นักแข่งมือหนึ่งของประเทศไทยจำไว้แล้วนะครับ อีกไม่กี่ปีเจอเขาแน่นะครับ นิติพงศ์โตเจริญชัยนะครับ ทุกคนมีสิทธิ์ฝันครับ แล้วก็พยายามเดินตามความฝันของตัวเองนะครับ ถ้าเราศรัทธาในอาชีพ นะครับหรือสิ่งที่เราจะเลือกเป็นก็พยายาม ไขว่คว้านะครับ พยายามรักษาความคิดไว้นะทุกคนมีสิทธิ์เป็นได้ดังที่คุณคิดนะครับ คนเราเลือกเป็นได้แต่เลือกเกิดไม่ได้นะครับ ขอบคุณครับ น้องยูฟ่า